สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Happy Very Nuts n u t จะมาเอาใจสาวๆที่ชอบดอกไม้สีม่วงนะคะวันนี้เราจะมาดูดอกไม้สีม่วงนี้กันนะคะรับรองว่าถูกใจสาวๆทุกคนแน่นอนเพราะว่านุชเองก็ชอบนะคะดอกไม้สีม่วงอันนี้มีเยอะด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปช้าๆนะคะ แล้วก็นุชมีข้อมูลพอสังเขตมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะอันนี้ก็นุชจะเรียกสั้นๆว่าเป็นดอกไอบีริสนะคะส่วนชื่อเต็มๆก็เพื่อนๆก็ดูที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะอันนี้เนี่ยเป็นพืชที่ไม่ธรรมดาจะเติบโตในเวลาอันสั้นและให้หมวกช่อดอกสีม่วงแก่คุณนะคะ พุ่มไม้ที่แตกกิ่งก้านอย่างแข็งแรงเป็นพรมสีเขียวเหมือนบอกแล้วก,ก็ว่าจริงนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันดูแบบว่าขึ้นเป็นพุ่มเหมือนกับบอกเหมือนกันนะคะดอกมีลักษณะเป็นรูปโดมเดีย๋ยวเราจะดูดอกไหนดีอ่ะดูดอกใกล้ๆนี้ก็ได้นะคะนี่นะคะเพื่อนๆ ดอกมีลักษณะเป็นรูปโดมมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน5-6เซนติเมตรเรามาดูกันนะคะเอาดอกนี้นะนี่นะคะประมาณ5-6เซนติเมตรนะคะชอบดินร่วนที่ระบายน้ำดีนะคะจะออกดอกบานสะพรั่งช่วงหน้าร้อนอิบิริสเป็นชื่อมาจากชื่อโบราณน,นะคะ ของคาบสมุทรไอเบียค่ะเพื่อนๆในสมัยโบราณเรียกดอกนี้ว่าไอบีเรียนี่คือทางตอนใต้สุดของคาบสมุทรยุโรปนะคะไอเบียเนี่ยะคะ่ะซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีการค้นพบพืชซึ่งต่อมาก็คือสกุลของไอเบรินั่นเองนะคะดอกไอเบริเนี่ยนะคะเพื่อนๆตามข้อมูลที่นุดได้มานะคะ เขามีอยู่ประมาณ30ปีชีนะคะแล้วก็จะมีสีแตกต่างกันไปนะคะไม่ได้มีสีม่วงนี่สีเดียวนะคะเพื่อนๆมีสีขาวด้วยค่ะซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยแต่ว่าที่นุชชอบที่สุดเนี่ยก็คือสีม่วงนะคะแล้วมีเยอะด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนุชจะค่อยๆพาเดินดูเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนจากมุมนี้ไป ดูตรงอื่นกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราดูกันนะคะเพื่อนๆเ,เดินเลยมาฝั่งนี้นะคะย้ายมาฝั่งนี้มีเยอะเลยคนน่ะนี่เพื่อนๆดูนี่เราเดินแบบต่อเนื่องนะคะเนี่ย แล้วมันเขาก็จะปลูกปนๆนกับดอกไม้ชนิดอื่นๆด้วยนะคะเราค่อยๆดูกันไปดูไปช้าๆทังเพื่อนคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะคะดอกไม้สีม่วงนี่มันเยอะดอกสีส้มๆนี่ก็สวยนะคะเพื่อนๆเ,เห็นไหมที่ขึ้นแซมๆอยู่เนี้ยเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้นะคะว่า ชื่อดอกอะไรนะคะวันนี้คลิปนี้ขอเป็นสีม่วงก่อนเนาะอ๋เราเจอสีขาวแล้วนี <com> ่ไงเพื <c> ่อนๆมีสีขาวด้วยค่ะนี่ไงที่เมื่อกี้นุดบอกนี่คะว่ามีสีขาวด้วยนี่ค่ะมีสีขาวอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็มีอยู่ ตรงด้านหน้าบ้านนะคะเราเดินไปดูกันหน่อยไหมีย๋ยวเราเดินตรงไปเลยนะคะไปดูดอกสีม่วงกันค่ะเพื่อนๆคือนุชอยากให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะก็เดินไปด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีมเยอะเลยแล้วก็ในนี้ก็มีค่ะอันนี้นุจะเน้นเน้นเฉพาะที่เป็นสีม่วงนะคะไอ้ตรงที่เป็นสีอื่นนุจะเลยๆไปก่อนแล้เดี๋ยวว่างๆถ้ามีเวลานุจะมาเจาะให้ทีละดอก อันนี้นุ๊ตแบบว่าไม่ตัดคลิปเลยนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันมีอยู่หลายที่จริงๆนี่นะคะพอซุ้มนี้หมดแล้วนะคะก็มาอีกซุ้มหนึ่งซ้ายมือซ้ายมือนี่เราเดินอย่างนี้จะได้ไม่เงานุ๊ตมาบังนะคะเพื่อนๆไหมมาซุ้มนี้ก็ยังมีอยู่นะคะสีม่วงนุาบอกแล้วว่ามันเยอะมากๆสีสวยด้วย เุ้ยเรามาเจอส,สีขาวฝั่งนี้มีเยอะเลยค่ะเพื่อนๆไอบิริสสีขาวนี่หลายดอกเลยเพื่อนๆมาดูเห็นไหมนี่โอ้ยติดดอกไม้ขอโทษเห็นไหมคะตรงนูน้นหนึ่งดอกแล้วก็ตรงนี้สีขาวแอบๆอ,อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยสีขาวเหมือนกันสวยเชียว ยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆไปตรงนู้นอีกนี่ค่ะเยอะเลยโอเคนะคะเพื่อนๆมันยังไม่หมดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะเดี๋ยวเรามาจบคลิปของเราด้วยดอกไม้สวยๆไอบอริสอันนี้นะคะเพื่อนๆ ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามช่องของนุชนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นุชหาดอกไม้สวยๆมาฝากเพื่อนๆอ,อีกนะคะเจอกันคลิปหน้าคะ่ะบายบายเฮโด It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There's so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now. I'm smiling, holding on to, to your tight I guess our hearts can align. And it feels so bright, it's like a love has gotten to me. Go and your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give i man. Everything in my day, I love the way you like a song, you Ooh. know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day, I love the way you know my heart. Yeah, alright. do wanna show me now and forever.